ไปไปจอยไปไทยป้ะไปไปไทยหรือว่าเขาจะไทยเก็บไมเปะได้ไงใช่ไกันไปไทยได้บรรยากาศลงกน่หลายั้งบ้านว่ายี่สิบสองเนาะทั้งบ้านสอยี่สิบสองก็คือรับช่งเสาร์เป็นบ่ช่วงยี่สิบสองเสาร์อบวบับรับเสาช่วงเช้าอ่ารเสารว่าจ่ารว่า เ็กาปิดไลเพราะฉะนั้นพี่ไปจองรูกกันนะ้รเมือเชเราออกช้าเลยน่าหดใจโอ้แล้นงานโตผมมื่นวันจริงกันหกโมงเนาะตอนเช้าแต่เช้าเลยน่าจะเสา้าด้วยกันน่าจะเววันจะเสาร์นี่ว่าจะเช้าวันนี้ใครว่ารับเสาอันนั้นก็ดีเสร็จเร็วเน้ะเสร็จ ๋ยวก็เสร็จเที่ยงขดยเปีนรยง็จคยาเดีได้แล้วเนาะสามารถเดีนได้เนาะากเดินท bueno ี anyway ่เร็วเราไปถ่ายรูปกันได้แล้วรีบิตอนทุนนุ่น่น่มุมใไกลรันถ่าย ข้เาเยป็นตาใหญยิกวขราขผ่ต้องดูน <giving>, ี่ใช่ไหมเพื่อเป็นข้อมูลของคุตาเนาะที่จะใส่ไว้ในข้าวที่จะได้รับต่อไปค่ะและภายในราคาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นการจัดหของขวัญบริจายการของความสุขใต้เพื่อเป็นตัวเพื่อการจ่และเารแจกของวห้กาที่มคามห็นะ เข็นเข็นไปที่เคสหมอข้างไน้ ไม่ด้เ <substit> ข <uting> ้ากล้องเลยเชิญค่ะเดี๋ยวถ่ายวันยี่บสองให้แต่งตัวถ่ายวันนี้ค่ะถ่ายทุกวันวันยี่สิบสองทำไมเชิญเลี่เผื่อมันบ่าเจอกันมีถ่ายไว้ก่อนตองต้ายี่สิบสองอย่งั้นมาแบรนด์ยูขาวันนี้ถ่ายรอดมถ่ายกับถ่าอาเก็บไว้ไปจบเปเนชาไปะขอให้มีอีกหนึ่งไหมคะหนามนดง

น้อหนแบบเี้ยเอาแบบเ่แบ้ยขะมียันหน่อยมียขั้นยกมือยกไม้ไมแล้วไวไหมล่ก็้ยกมือยกไม้หน่อยโเสียงหน่อยไ้มเอยู่นตงน โอ้โหน่าดามาดูน่าดามไทยแบบนี้ไม่ดีน่าดาเออขยับขยับมานิดนึงเออรับแสงรับแสงครับแต่ข้อแสงเออมีชัดชัดๆหน่อย เอาท่ากแแจกมันก็ได้ไ,ไม่แล้บบเป็นธรรมชาติเลยม่ต้องจัดท่าให้ตรงฮะได้ไกล้บได้แ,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 แล้วคนละจับกัาเลยนี่ยคือดไม่แบบห้องเดียวฉันจับกมาเลยต้อจับเ เขินไงเขาไม่บันทรกในท่ถ่างนทถ่ายเริ่มต<อ>่อไปในการเี้ยวที่1ารียนเชิญท่นาจเลียวที่14ะเปิดเบียงไม่ไ เอาไปที่นี่ไปเป็นหินไปเก็บนีนเนเน่เนี่ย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 ช่ทำซุ้มหน่ไปเนี่ยเนี่ยเน่ยถายซะไปเดี๋ยววันจริงไม่ได้อยู่กับใคร อยู่ที่้างเหรอเออเราไปหาค <c oughs> <อ>ันไม่แม่หรอกผมนี่ทะเลเออเดี๋ยวว่าสิหามาให้เยอะนี่ๆกระดงเล็กเล็กเล็กก็ได้แต่ว่าแสงจัดแรงเอากระดมแล้วก็เอา เออคอยในเล็กนี้ไอ้บังแดดนะรถน่อะอ,อ๋อเออไดได้วยครับได้ด้วยมีอยู่พี่เออสะดวกสะดวกเอออย่นี้นออะ <s uff ing> จะไดเพิ่มแสงเราอยู่ที่ <laughs> ให้ได้เลย <c oughs> <ๆ>ต้องมีแหละเจอได้ไหมคะเจอผูหลักู้รหัสอะไรนิดนึงเนี่ยค่ะ มีทุกคณะท้งไทยท่าบููไปจบสองห้าีเหาอไรไ้บ่อนูวองแต่งาองสดูท่าไว้ก็ว่าเดี๋ยวยสิบสองต้องเนี่ย

ดีกันส่งเด็ดโอ้ยจังสองสามชั่วโมงพ๋อคุณสงกลางนก็รีบไปถ่ายนู่นนึ่งชงมุ้งนึ่งไปถ่ายเรียบร้อยไปไเขว่าอะไรอ่ะถ่ายแล้วถ่ายยังไปเตาเลยเหรออ๋อ มอดินแดงมอดิแดงอดิแดงเอมแตกขายแล้วใช่ไหมออาปูแดงชิ้นใสแตกอเฮองคนออทนรใจถ้าให้รงานเรา้าเมีงานเราได้มีได้ระวางเรียนะไเป็น นี่นักเรีษาวลาเาเรียนพอจะม้าวมีต้พวกลียวดุริยางคล่ยตวมีนักามีนสาวเลาเรียนสี่สินิตเตร์เกิดตังคาดขข่าบตังคเกลนแต่จะไม่แลกเกียนะถุงจงินสียน่ของวัดตำค่ะ ไม่พอมันอิ่มไม่พออร่อยหาน่่ไมจะได้ใช้กลหอูมาแล้วอ่ะไช่โอ้โอ้ไีน่นข้น้อีย